อยู่ในปาร์ตี้ร้องดังดังไฟเยอะเธอสวยสุดฮอปฮอปดังดังไฟเยอะไอเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่างไฟเยอะ
เธอสวยเซ็กซี่ร้อนดังกับมาเด้อเราก็เป็นผู้ชายแป้งกับ father ไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับ farmer แต่เข้าไปเราไปเต้นกับ farmer แต่เข้าไปเรา
ไอ้แม่ มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้า ทำไมผมมาไม่ได้
มึงเป็น messenger มึงคิดว่ามึงเป็นหลังกูเหรอ
เอ้า ไม่ใช่หลานเสียเหรอครับ
หลังกูจะได้เหี้ยอย่างเงี้ย
กูนึกแล้ว กูสังเกตตั้งแต่กูเข้ามาแล้วนั่งกินอย่างเดียวไม่พูดจากับใครเลย เฮ้ยมึงมานั่งได้ไงที่เนี่ย
ทำไมนั่งไม่ได้อะที่ใคร
เอ้านี่ที่เซเลบเขานั่งกัน
เซเลบพ่องเลย
อ้าวกลัวแล้วไงสัส มึงรู้ว่าแต่กูใคร
แล้วมึงรู้ว่ากูใคร
อ้าว กูนี่เสดำ
กูแม็ก เมสเซนเจอร์
เสียครับ
คืออย่างนี้ครับพี่แม็กครับ ที่พี่แม็กมานี่พี่แม็กมีธุระอะไรเหรอครับ
อ๋อ ไอ้หนวดมันโดนเก็บแล้วเสีย
มึงเจ็บไหมน่ะ
เจ็บครับ
ก็คนเสียเม้งตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ใช่
เสียเม้งเขาเชื่อมือเปิ้ลอาก้ามากกว่าครับ
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวผมไปส่งครับ
ให้ครูซ้อนท้ายมึงเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> ฝันไปเถอะ
แล้วพี่จะไปยังไงอ่ะเราต้องรีบนะครับ
ก็ได้ งั้นพี่ไปก็เองก็ได้ แต่อย่าเสือกยกล้อแบบเมื่อกี้อีกนะ
ครับ
โอ้ย โอ้ย นั่นนะ ไม่เห็นนะ
ไหนครับ
เนี่ย
เสียว่ามันสองคนจะรู้จักกันป่ะครับ
มันก็อาจเป็นไปได้ เพราะอยู่ลีๆมันหายไปด้วยกันทั้งสองคนเลยอะ
งั้นเราหาคนมาเก็บมันทั้งคู่เลยไหมครับ Make sure
Make sure แล้วมึงคิดเหรอว่ามือปืนขนาดจะกล้ามายุ่งกับมันทั้งสองคนเนี่ย
อะไรนะครับ เสียว่าอะไรนะครับ
กูพูดออกชัดขนาดเนี้ยมึงยังฟังไม่รู้เรื่องเลยเลยเย็ดแค่
ดอกหลังนี่ชัดเลยครับ
กูหมายความว่าจะมีมือปืนคนไหนที่กล้ามาเล่นกับมันทั้งสองคน
อ๋อผมคิดว่าผมรู้จักอยู่คนหนึ่งครับที่มันไม่กลัวใครเลย